โอ้ ไหนดมน้ำดิดมน้ำดิดมน้ำเหม็นไหมอะดูข้างล่างดิ ดมดิอู้
อุ้ย แทกปาก
น้ำไหลไหมเอามือดูดิน้ำไหลเปล่าน้ำไหลไหมอะ น้ำไหลเปล่า
พี่หลบ
โอ้ย โอ้ย
อู้
โอ้มือเปื้อนแล้วนะ
ไหนลองกินดิกินน้ำดิกินน้ำได้เปล่ากินน้ำดิ ลองดูดิ
ชมพู่
เอาโยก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 แรงๆดูน้ำไหลแล้วโยกดิโยกโยกก่อนโยกก่อนเร็วโยก
ยิ้มดิยิ้มดิยิ้มหวาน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 ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
โอ้โอ้
ยิ้มหวาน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 
ยิ้มหวานยิ้มหวาน น่ารักน่ารักปิดก๊อกปิดก๊อกก่อนเร็วปิดก๊อกปิดก๊อกเร็ว
มึงต้องห้าม1 2 3มึงต้องถ่ายเลย
ปิดก๊อกเร็ว
ไปแกะของเขาอีก
กวางกวางปิดก๊อกน้ำก่อนเร็วน้ำไหลแล้ว
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยไม่เอา
วางทำไรอ่ะ
เขาตีนะ
เฮ้ย ใครมาวะ
มาแล้วโดนตีแน่
กวาง
เหี้ยชอบอีกแล้ว
วาง
กวาง
ไอ้เรื่องแกะๆเนี่ย
กวางก๊อกน้ำแล้วเร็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 วน้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล
ไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
น้ำไหลแกล้งพูดน้ำมันไหลแกล้งไหล
น้ำไหลน้ำไหลเอาดิ
ปิดเอายายา
เอานี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอามือแตะดิมือเปื้อนเปล่ามือเปื้อนเปล่าดูดิ
โอ้โห
โอ้เอามากินเอามากินเรามากินมากินดิ กินได้เปล่า
ไม่สนแล้วย่าไป